นนวันนี้ก็อยู่กับผมนายแอสเตเลเตอร์นะครับและก,ก็อยู่กับเกมเซนโรว์ภาคที่4นะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่พูดซ้ำทำลูกนะ,ะผมก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะฮะร่วมแรกผมก็กดโหลดเกมนะฮะผมล้อเล่นนะฮะ <laughs> ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะฮะผมไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันให้ทําอะไรนะฮะก็เริ่มเล่นไปพร้อมกันแล้วกันนะครับ Truth universally acknowledged that every now and again a situation arises that defies explanation. And so it was with the ascension of the Third Street Saints. When the Saints made their presence known to the world in 2006, they were decried for being pretenders to the throne. The people were confused. Were the Saints sociopathic killing machines hell-bent on destruction? Or puckish rogues living a life of mirth and whimsy? The Saints needed clarity of purpose, and so the course was set. More fun, less mercy-killing. This simple choice revitalized the Saints, transforming them from a degenerate street gang into beloved pop culture icons. But even then, the Saints were not satisfied. For it's one thing to be revered as a hero. It is another to be a hero. And that, my friends, is where our journey begins. อเริ่มเล่นมาแล้วก็เจอกับอะไรเนี่ยไม่รู้นะผมบอกเลยผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เลยเก็จะเริ่มเล่นไปพร้อมกันผมบอกแล้วอืมพูดอะไรกัน I'm so sorry because I was busy coordinating. And to time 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 to hey, can we go back to the part about this being a setup? It's not a setup, the intel is good. Do you trust this lady? Ash is one of the good guys. Oleg knows her from the KGB days. Oh, she's tied with the KGB. I feel a lot better. Look, Bert and I worked with her too. She's fine. Oh yeah, I'm sure she's ready to put in someone in a fucking body bag. That doesn't mean we should t ตอนนี้ผมก็งงงวยแล้วก็รวยตุงนะฮะผมจะเล่นเป็นใครเนี่ย venerated agent of MI6 and a key member of our operation. And the fact that he tried to kill us. What's past is past. We are all working together now. Let's focus on the job. As I was saying. Hold that thought, Matt. g o a d s ahead. Wow. เดี๋ยเริ่มเล่นกันแล้วนะฮะตื่นเต้นจังเลยเราต้อง follow อาชีอาชีอาชาตินะฮะ Hold position อยู่ที่เดิมเอาไว้เพราไม่ใช่มันบอกให้เราอยู่ตามตำแหน่งนะฮะซึ่งตำแหน่งของเราอยู่ตรงนี้เหร ทำไงเอฟเอฟคือการรอบค่านะฮะเบื่อรู้สึกสะใจจุงโอเคคิวโทรไลท์เราค่าพวกอ่าโทรไลท์นะรูปโปรการ,ร้าทนะฮะ <Okay. S 1> ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วต้องไปทำไรเนี่ยเปิดเลยเปิดดิโอเคงงจังแปลเมื่อกี้แปลไม่รู้เรื่องเลยผมบอกเลยกอชูคอมลูกไปที่ห้องคอมนะฮะห้องคอมมะนะฮะ เฮ้ยเรายิงเพื่อนได้ด้วยเหรอขอโทษเราไม่รู้โอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันวิ่งยังไงเนี่ยวิ่งไม่เป็นอ๋อรู้แล้วโอเคโอเคโอเคปังฟังอ๋าอยู่เพื่ออยู่เพื่อเอากระสุนหมดเหรอชักกระสุนไงเนี่ยชักชักผมชักไม่เป็นเหรอผมชักไม่เป็นเกิดมาผมไม่เคยชักว่ะโอเคอ้าอ้า อเคตอนนี้ผมแบบเล่นกาบไปเลยนะฮะไม่ได้เล่นจับเกมชูตติ้งมานานแล้วโอเคตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อยอโอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อเพื่อมูฟออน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 กาอ้ายังไม่ตายอันน่ dropping the bomb ฉันไม่ได้งระเบิดนะฉันก็ไม่รู้ฉันทำอะไรอ้าวหมอบไงหมอบไม่เป็นหมอบไม่เป็นผมพอเลยผมหมอบไม่เป็นไลม์มัลคุสซูม มันไม่สอนวิธีการอะไรให้เราเลยเหรอโอเคยิงมุมอนนนะอกไปยแนละอางงจังเดี๋ยวผมขอดูวิธีหมอบก่อนนะฮะหมอบไม่เป็นนะฮะผมบอกเลยกดปุมชิปวิ่งอ่าวิ่งไปเลยฮะ้ยอุยอ้ยนี่น่นมันเทียอะไรเนี่ยอเอาไงต่อทีนี้ยอ้ ตัวนี้ก็ต้องสอบถามประคำมันสอบถามประคำอ่าไม่ได้สอบประคำเลยนะฮะเฮ้ยเยี้แล้วอ่ากระสุนเรามีเท่าไหร่เนี่ยกระสุนเรามีอินฟินิตี้นะฮะบอกไว้เลยชักก่อนชักก่อนเฮ้ยมันยิงได้ก็ไม่บอกฮยยิงพวกตัวเองได้ก็ไม่บอกฉันก็ไม่รู้ฉันก็ยิงไปม,มั่วเลย <c oughs> มันบอกว่าเราจะจัดการกับตัวเองยังไงมิสเตอร์ซีเลบริตี้อะไรไม่รู้ตั้งค่าแป๊บนึงเสียงผมตั้งเบาเกินโอเคโอเคอ่าแค่นี้แหละ <c oughs> ดังไปแล้วบางทีดังไปไหม, <c oughs> มยิงมันเลยออ้โเคเฮ้ย ตายเหรอยังไม่ตายวุ้ยไอ้อาอาเดี๋ยววิ่งเข้าไปหามันดีกว่าเฮ้ยไม่ได้มิเข้าไปหามันเนี่นะผมคิดแย่ใช่ไหมเด็กอาไม่เห็นเป็นคนที่เล่น FPS กาดที่สุดในโลกเลยนะผมบอกเลยเออโอเคเดี๋ยวจะวิ่งเลยครับผวิ่งเข้ามาบุกมันก็ได้นะเนี่ยผมบอกเลยนะฮะผมเล่นแบบโหมดบันฮามากๆากโเคหมดแล้วเหรอ เราต้องไปที่ไหนเนี่ยข้างบนนะั่านจะอินโพสิชันไปตามตำแหน่งนั้นโอเคเอ้าวอยู่ดีนายก็มาได้ไงเนี่ยปึ้งย่าขยับไอ้บ้าเอ้ยบ้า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 หมดย่างหมดย่างเชสไซรัสตามลาดไซรัสโอเคครับเปิดอเอ้ยอย่าปึ้งเอ้ยกอา เธอคุณเป็นไรไหม <l an> อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึนนงนะฮะอ่าโอเคต่อมาชิปก็คือการสปินอ้าวกดกดผิดแล้วโอเคน้ำดิเธอน้ำไม่ได้อเธอไมต้องให้เราน้ำอ้าวกับละรอเราหมดเลยตต่สิข้าเป็นผู้ทำข้าก็ไม่เคยรู้มาก,ก่อนเลยเนีย่ยโอ้โ,อโอห้ท่เลยเขาอยู่นั่นไปจับตัวเขาโอเคได้อ้าวไม่ได้เล่น่ะ อ้ยเออโอเคปืนอ๋อเจ็บยาเลยคว้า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 มาสเปสสเปสสเปสตายตายมึงตายมึงตายเออมึงทำมึงทำกลัวแกมีมีดเงี้ยเหรอแกมีมีดแกมีมีดข้าไม่รู้ว่ามีดแกหรอกอ่ะอ่ะกลัวก็ได้อียังเล็บอะ แกต่แกแทงชาแกแทงคร่งั้น,นอโอ้เจ็บอยู่นอนรเียเราก็จะหนีแล้วปังแม่แบบเฮ้ยตายไปเลย <laughs> ตายไปเลยเนะ <c oughs> นี่ยเดียนีิสนุกเฮ้ยเราต้องรีบหนีแล้วแกชูมิซายไม เฮ้ยมิสไซร์กำลังตั้งเป้าที่วอชิงตันดีซีเราต้องรีบไปจัดการมันซะอ่าอ่าโอเคๆเราต้องไปจัดการด้วยตัวของเราเองเลยเหรอแม่ไปเป้าวะเฮ้ยเจ๋งอ่ะนึกถึงกัปตานอเมริกาเลยทีเดียวมีเปิดเพลงด้วยอย่าบอกว่าเคงมันอยู่ในจรวดเราบินก่อนไปก่อน ฉันจำได้ตอนเราเจอกันครั้งแรกนะฉันเป็นแดงไม่ทันเลยทีเดียวอ๋อเราถ่ายรูปด้วยกันแล้วฉันก็ไม่เข้าใจวิธีการกระตุกเลยโอ้กระตุกกระตุกกระตุกหรือว่าเกมมันเป็นอย่างนี้แล้วอย่างเม็บแบบกับตาอเมริกาชาญเลยเนี่ยเฮ้ยกระโดดอ้๋อ เฟสอัลเดอรเซอร์ยูไลนิสเตอร์เดอร์วนแปลไม่ทันอย่าพึ่งมวนจะอ่านอยู่ไม่ทัน่าพึ่งโอ้โหรู้แล้วที่จริงเลยเกมนี้คุ้มกับที่ซื้อมาจริงๆแกลไม่ทันอีกแล้วเขาจะพูดเราเพิ่งเจอกันแต่ว่าคุณดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนดี จอถึงไปไหนวะเนี่ยสรุปนี่คือจากฉากจบแล้วใช่ไหม <c oughs> อ้าวกลับได้ใช่ไหมอ้าวสรุปคือ่านเหรอ,อไม่ใช่ไอยังมีชีวิตต่ออยู่เหรอกำเจ๋งอะเกมเนี้ยอันนี้คือห้องประธานาธิบดีเฮ้ยที่เราตกมาที่ห้องประธานาธิบดีเหรอนี่เสรโคตรเกลียนอะ <c oughs> เราคือซีลอ,อ่เซ็นเ,อนเนทอร์ที่คืออะไรวะอ่า adoration u n l o c k adoration adore หมาถึงการปกครองงั้นเหรอเรากลายเป็นประธานอาธิบดีแล้วหรออ่า advisor u n l o c k อ่า advisor u n l o c k คืออะไรวะ advisor หมายถึงคนชี้แนะคนแนะนำนะครับชักงงกับเกมนี้แล้วสิ เกมนี้ช่างโหมดมันฮาเหลือเกินผมได้ยินไอเขาเรียกว่ากิติมาสั์มานะฮะอันนี้คือเราใช่ไหมคัตัวไมค์คาแรคเตอร์ได้ดยเหรอเฮ้ยเอาใครดีอ่ะเอาสาเอ,อ้ยอันนี้คือดาวโหลดคาแรคเตอร์อ,อ๋อไม่เราจะเล่นเป็นผู้ชายละกันเอาเป็นตัวละครตัวแรกเลยแล้วกันหรือว่าตัวนี้ดีวะไอ,อตัวนี้เจ๋งดีนะเป็นประธานาธิบดีที่เจ๋ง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 เอาดีไหม เอาเลยเล so ่นเป็นผู้หญิงดีก <Feel> ว <ts understandable> uh ่าเป็นสาวสวยเซ็กซี่เอาเลิกหน้าด้วยเหรอเจ๋งอะเลิกหน้าก่อนเพศก็เพศนี้แหละส่วนเป็นคนเอเชียอ่าเุ้ยกำกำยำเกินกำกำยำเกินไปอเอาแบบผอมผอมบางอ่าแล้วก็แข็งแรงนิดนึงอ่าต้องพอแบบว่าสู้คนอื่นได้ส่วนสีผิวก็อ่าผิวแบบนี้ก็ได้อายุ อุ้ยแก่เกินเอาแบบสาวนะฮะเอาแบบยังสาวๆอยู่เซ็กแอฟพิวยานเกินไปฮะเราเอาพอดีพอดีนะฮะประมาณเท่านี้นะพอดีทุย <c oughs> เอาประมาณนี้นะครับ <c oughs> แค่นี้พอหน้าตาแต่หน้าตาไงดีเนี่ย <c oughs> อุ้ยแมวแมวเนเชอร์อายตาแบบธรรมชาติเอา้าคราวมงกุฎเหรอหรือว่ผมแป้ผิดวะ โฟหัวด้านหน้าผมไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรเยอะผมเปลี่ยนผกลัวมันที่เหล่กวเดิมอ๋อตรงข้างบนนี่เประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าทรงผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสรงผมก่อนสรงผมมันไม่โอเคซะ,ะเลยเอาตาตาแบบนี้ดูด,ดีแล้วหรือไอคอรเลอร์ตาสีแดงไม่ไม่เห็นว่ามันจะสีแดงตรงไหนเลยตาสีเหลือง มันไม่เห็นความแตกต่างเลยนะเนี่ยตาสีฟ้าแล้วกัน <_ d> um> อ,ะอะไรคือความแตกต่างของมันแบ๊ Back. เอาแฮ้นะครับเอาหัวแบบไม่เอาเอาหัวแบบดีๆหน่อยเฮ้ย <_ d> um> เดี๋ยวเดี๋ยวผมาผมสวสวยก่อนอ่าดูเป็นแบบราชินีงานพร้อมนะครับคโูเอาแบบสาวผมบอนนึกถึงไอ้ตัวในเดอะซิมเลยนะ Gian อะ่ะเก๋อ่ะเอาแบบนี้แหละคิวเอาแบบ คิ้วแบบสวยสคิ้วไงดีแบบนี้ก็สวยแล้วมั้งคิ้วสีคิ้วสีดำแล้วกันอ่าโอเคเฟเชียลแฮร์หนวดเหรอไม่เอาไม่เอาหนวดเป็นผู้หญิงไม่มีหนวดเว้ยผู้หญิงบ้าเลยมีหนวดต้องแต่งหน้าเรื่อยด้วยด้วยด้วยเอวีดีอะไรเนี่ยเอาอายไลเนอร์แบบสวยๆแบบไหนที่เขาเรียกว่าสวยวะผมไม่เคยแต่งหน้า <inate> ใครจะเคยหรอสีดำอ่าสวยเช้งแค่นี้พอแอคเซสอชาโด้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยบาปไปแล้วแมวแมวอายชาโด้เอาบาง <inate> ๆ <limitations> ประมาณนี้อ่าเอาสีชมพูชมพูคือตรงไหนวะอ่าสีแดงก็ได้สนุกนี่มันเกณฑ์แต่งตัวใช่ไหมสเปอร์โมเดลสีชมพู ชมพูว่าแบบอ้าวเดี๋ยวมันมีสีให้เลือกเยอะอยู่นี่ว่านี่ไงอ่าจ,จิมผูอ่าโอเคแกนสีจุพผูผ่องนะฮะเอาแบบให้กลายเป็นเจ้าหญิงไปเลยเจ้าหญิงผมยาวเจ้าหญิงลาพันเซลไอเทมเฮ้ยเแบบนี้เขาเรียกว่าไอเทมเหรอไม่เอาโหดเกินใครเห็นเขาก็กลัวสิงเกอร์นเนลเอนทายเฟสเอาหน้าทั้งหมดเป็นแบบ แมวแมวแมวเฮ้ยเท่ดีแต่แมวดีกว่ามันจะปกปิดใบหน้าสวยงามของเราเกินไปบุคลิกภาพเสียงเราแบบนี้ดีกว่าเสียงแบบคอมเมนต์คำชมเหรอเฮ้ย he's my hero p แมวแมวน่าเกินเออเอออย่างนี่เท่ดีว่ะเออ thank you very much t h a this is a good day ไอ้ชอบวันนี้เอาอย่างนี้แหละช้อนคือคำหยาบคายแ okay? มวแมวเออยางนงี้แหละดูแบบ <You think S 2> เอาเอาอย่างงี้ดีกว่า <I did. S 1> <laughs> คนโหดเลยเอา่าคาเล็คเตอร์แกลอรี่อ้าวไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่เอากดอะไรเนี่ย Cancel โ okay. อเค back โอเคอันนี้พอ Accept ได้เล่นแล้วอา้อาวอ้าว จะเล่นนะ่ะเฮ้ยอะไรเดีย๋ยวบอกว่ามันกลับเป็นแบบเดิมเดีย๋ยวผมขอไปดูอะไรแป๊บนึงเฮ้หย,ยุดตามฤด้กาลถัดไปนั่นแหละครับขอบคุณที่รับชมนะครับมันก็ปุ๊บป<แ>ึ๊บหัวเฮ้ยม <c oughs> ันก็ทิ้ผมแบบถัดไปแบบจะเล่จะรู้แบบอุ้ยเดี๋ยวนี้เรหรอไม่ระเบิดหรอ